พ่อ ลูกสาว เป็นยังไงบ้าง พ่อ คลื่นลูกที่สาม ฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว สามคน ฆ่าได้ดี บอกคนรับใช้ทุกคน คืนนี้ต้องเฝ้ายามทั้งคืน ห้ามให้เข้ามาอีก โจรคนไหนก็ตาม ซินเยเว่ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม แม่ข้าไม่เป็นอะไร คุณหนูใหญ่มีวรยุทธ์ไร้เทียมทาน เป็นที่หนึ่งในใต้ล่า น่ากลัวจริงๆ น่ากลัวจริงๆ แปลกจริงๆ เซินซินเยเว่รู้ได้ยังไง ตำแหน่งของนักฆ่าแต่ละคน ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปจริงๆ ว่าแต่ ความสามารถของเซินซินเยเว่แข็งแกร่งจริงๆ เอวเล็กๆนั่น ทำไมถึงมีพลังขนาดนั้น พ่อ ครั้งนี้กู้ฟางอี้มีผลงาน ด้วยความช่วยเหลือของเขา ฉันลดปัญหาไปได้มาก จึงสามารถแก้ปัญหาพวกโจรพวกนี้ได้อย่างรวดเร็ว อืมดี มีรางวัล ซินเยเว่ อืม คุณไม่ได้ขาด ผู้จัดการส่วนตัวอยู่เหรอ ให้กู้เสี่ยวโยมาทำดีไหม ฉัน แต่ว่า เรื่องส่วนตัวของลูกสาว อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ ใช่แล้วผู้ชายกับผู้หญิงมันต่างกัน ผู้จัดการส่วนตัว ฟังดูเหมือน เป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยนะ ผู้จัดการส่วนตัวที่เซินซินเยเว่พูดถึง หมายถึงอะไรเหรอ จะไม่ใช่ขาเรียวยาวของเธอ ที่สวมถุงน่องสีดำใช่ไหม ถุงน่องสีดำคืออะไร นี่ เธอรู้เรื่องถุงน่องสีดำได้ยังไง คนโบราณรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ เปิดเผยเกินไปแล้วมั้ง ซินเยเว่ อืม โอ้ งั้น ให้กู้ฟางอี้ เป็นผู้จัดการส่วนตัวของฉัน ทุกอย่างฟังตามการจัดการของพ่อ อืมดีมาก กู้ฟางอี้ คุณต้องดูแลลูกสาวของฉันให้ดี ตราบใดที่คุณซื่อสัตย์ต่อครอบครัวเฉินของฉัน ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง ขอบคุณท่านเสินมาก ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ ดูเหมือนตระกูลเสินจะไว้ใจข้ามากนะ แค่วันเดียวเท่านั้น ก็เลื่อนตำแหน่งถึงสองขั้น น่าเสียดาย แต่น่า พรุ่งนี้คนจากโจนิงอ๋อง และองค์หญิงหกจะมา ตอนนั้นคนของหนิงอ๋อง จะฟ้ององค์หญิงหก เรื่องศพนักฆ่า ใส่ร้ายตระกูลเสินก็จะมีวิกฤตยึดทรัพย์ ไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือไม่ กู้ฟางอี้ วันนี้คุณก็เหนื่อยแล้ว กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ ขอบคุณคุณหนูใหญ่ งั้นผมขอกลับก่อนนะครับอ่ะไม่ได้ คุณยังไปไม่ได้ พูดให้เคลียร์ก่อน อย่าอยากคายกับไม่อยู่ ให้กู้เสี่ยวโยกลับไปพักผ่อน ครับ มู่หง มู่หง พ่อ ทำไมพ่อถึงขวางผมเมื่อกี้ ควรจะให้เจ้าเด็กนั่น พูดให้ชัดเจน ตอนนี้กู้เสี่ยวโหยยังไม่เชื่อใจเราอย่างเต็มที่ เขามุ่งแต่จะเป็นคนรับใช้ ใช้ชีวิตไปวันๆ เราบีบเขามากเกินไป เขาจะไป เราจะเสียมากกว่าได้ เมื่อกี้เสียงในใจของกู้เสี่ยวโหยพวกเจ้าก็ได้ยินแล้ว พรุ่งนี้องค์หญิงหก จะมาเยี่ยมตรวจตรา คนจากโจหนิงอ๋องก็จะมาเช่นกัน เรื่องนี้น่าจะเป็นความจริง หากคนจากโจหนิงอ๋องหาโอกาสใส่ร้าย เราควรเตรียมตัวอย่างไร องค์หญิงหกเป็น องค์หญิงที่โปรดปรานที่สุดในตอนนี้ อำนาจย่อมไม่เล็กน้อย เพียงแต่ไม่รู้ว่า เจ้าชายหนิงจะใช้โอกาสนี้ ต่อหน้าองค์หญิงใส่ร้ายพวกเราอย่างไร คนของโจหนิงอ๋องมักเจ้าเล่ห์เสมอ เราต้องระมัดระวังให้มาก เมื่อครู่ที่คุณกู้พูดถึง ล้วนเป็นเรื่องเกี่ยวกับศพ คุณได้ยินหรือเปล่า ตามความคิดของกู้ฟางอี้หนิงอ๋องน่าจะใช้เรื่องศพเป็นข้ออ้าง พวกเขาวางแผนใส่ร้ายเรา เพื่อใช้เป็นจุดโจมตีเรา แต่ ตอนที่เราตรวจสอบศพครั้งนี้ เราไม่พบ เบาะแสหรือสิ่งผิดปกติใดๆ ในเมื่อเป็นแบบนี้ พรุ่งนี้เราจะดูสถานการณ์แล้วค่อยตัดสินใจ อืม นอกจากนี้ กู้เสี่ยวโหยวคนนี้เป็นคนที่เก่งมากจริงๆ มีเขาอยู่ข้างๆ ตระกูลเซินของเราอาจจะปลอดภัยไร้กังวล ดังนั้นไม่ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากแค่ไหน ต้องทำให้เขาอยู่ที่นี่ให้ได้ โดยเฉพาะเมื่อวี อย่าปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่ใส่ใจเด็ดขาด เข้าใจแล้วท่านพ่อ มา องค์รัชทายาท รายงาน องค์ชายเกิดเรื่องแล้ว ช้าช้า ทุกคนออกไป เมื่อคืนนี้นักฆ่าที่เราส่งไปไม่มีใครกลับมาเลย อะไรนะ ส่งนักฆ่าไปตั้งเยอะ ไม่มีใครกลับมาเลยเมื่อวานนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาที่บ้านตระกูลเซินช่วยเซินซินเยเว่ถอนพิษ ดังนั้นนักฆ่าของเราจึงถูกเซินซินเยเว่ฆ่าตายหมด ทั้งหมดถูกทำลาย เซินซินเยเว่ผู้หญิงคนนี้ ผ่านมาหลายวันแล้วยังคงแข็งแกร่งขนาดนี้จำเป็นต้องกำจัด องค์ชายใหญ่ กำหนดการของเราพรุ่งนี้จะไปบ้านตระกูลเซินหรือเปล่าขบวนเสด็จขององค์หญิงที่หกใกล้จะมาถึงแล้วไป แน่นอนว่าต้องไปพวกเรายังมีแผนสำรองสำหรับพวกนักฆ่านั้นจะทำให้พวกเขามาแล้วไม่ได้กลับ เซินอูหยา พรุ่งนี้ จะเป็นวันสิ้นสุดของตระกูลเซินของพวกเจ้า ไปซะ ครับ หน้าตาที่หล่อเหลาของฉันนี่มันน่ารำคาญจริงๆถึงจะข้ามมิติมาแล้วก็ยังหล่อเหมือนเดิมไม่แปลกใจเลยที่สองพี่น้องตระกูลเซิน จะหลงรักฉัน พยายามทุกวิธีทางเพื่อจะเข้าหาฉันแต่น่าเสียดาย พวกเราไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกันฉันแค่อยากทำภารกิจของคนรับใช้ให้สำเร็จเท่านั้นแต่ไม่มีเวลามากับพวกเธอพูดเรื่องรักๆใคร่ๆฉันเป็นผู้ชาย ที่พวกเธอไม่มีวันได้ครอบครอง คุณหนูรอง คุณมาที่นี่ได้ยังไง ฉันเอาเสื้อผ้ามาให้คุณเอาเสื้อผ้ามาให้ เสื้อผ้าชุดนี้เป็นชุดที่พ่อเคยใส่ตอนนำทัพไปทำสงครามและสร้างผลงานจนได้รับพระราชทานจากฮ่องเต้ตอนนี้เขาต้องการมอบให้คุณแบบนี้แบบนี้จะดีเหรอ เมื่อคืนคุณสร้างผลงานสมควรได้รับรางวัลมาฉันช่วยใส่ให้นะอาแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีอะไรที่ไม่เหมาะสมล่ะ ขอบคุณคุณหนูรองมากเลยรู้สึกเกรงใจมากจริงๆ เป็นยังไงบ้างอืม ใช่แล้ว กู้ฟางอี้ คุณชอบพี่สาวของฉันไหมชอบสิ แต่ความชอบของฉันที่มีต่อคุณหนูใหญ่ เป็นความชอบของคนรับใช้ที่มีต่อเจ้านายความเคารพที่ฉันมีต่อคุณหนูใหญ่มันเหมือนกับสายน้ำที่ไหลเชี่ยวไม่เคยหยุดเหมือนแม่น้ำวงโทไหลบ่าทุ่มท้นพอแล้วเลิกพูดเล่นได้แล้วชอบแล้วจะทำยังไงได้ล่ะพวกเธอสองคนฉันก็ชอบทั้งคู่เลยนะแต่ละคนก็มีดีต่างกันไปแต่ตระกูลเซินกำลังเจอวิกฤตหนักฉันแค่อยากอยู่ที่นี่ทนไปปีเดียวแล้วก็ไปไม่อยากเสียความรู้สึกที่นี่ คุณหนูรองมาหยิกฉันทำไมเจ็บมากเลยนะไอ้ผู้ชายบ้าพ่อฉันบอกว่าให้แกไปกับพวกเราต้อนรับองค์หญิงหก ข้าจะไปรับองค์หญิงหก แต่ข้าเป็นเพียงคนรับใช้มันคงไม่เหมาะสมเฮ้อพ่อข้าบอกว่าเหมาะก็ต้องเหมาะเจ้าก็รีบเตรียมตัวเถอะองค์หญิงหกใกล้จะมาถึงแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ อีกไม่นานก็จะเป็นการพิพากษาตระกูลเสือแล้วอาจจะทำให้ฉันเดือดร้อนได้ช่างมันเถอะเดี๋ยวฉันจะฉลาดหน่อยน่าจะรอดตัวได้ถึงยังไงก็ไม่ตายหรอก อืม มองฉันทำไมข้าเป็นแค่คนรับใช้เล็กๆเดี๋ยวองค์หญิงหกจะมาอย่าพูดอะไรมั่วๆ ข้าครับคุณหนูพวกเขามาที่จวนผู้ตรวจการไม่เกี่ยวกับข้า ข้าจะเป็นใบดูเรื่องสนุกก็พอครั้งนี้วิกฤตของตระกูลเซินเกรงว่าจะรับมือได้ยาก องค์หญิงหกเสด็จ ขอต้อนรับองค์หญิงหก อืม ท่านนิ่งเซ่อจือสบายดีหรือไม่ ท่านเสินข้าน้อยคารวะ ข้าบังเอิญเดินทางตรวจตราไปทางเหนือถึงหลวนโจว แวะมาดูที่จวนผู้ว่าการ จะไม่รบกวนท่านเสินใช่ไหม องค์หญิงพูดเกินไปแล้ว องค์หญิงมาเยือนจวนเสิน จวนเสินทั้งบ้านเป็นเกียรติอย่างยิ่ง จะรบกวนได้อย่างไร หากองค์หญิงยินดี ขอเชิญพักที่จวนเสินอีกหลายวัน ทุกคนในตระกูลเฉินต่างยินดีต้อนรับอย่างยิ่ง เชิญองค์หญิง ทุกท่านเชิญนั่ง ขอพระทัยองค์หญิง องค์หญิงหกทรงสง่างาม บริสุทธิ์ดุจน้ำแข็งและหยก งดงามจนเมืองล่มสลาย ทั้งรูปร่างและใบหน้า ความสง่างามนี้ ผู้ชายคนไหนจะได้แต่งงานกับเธอ เป็นภรรยา ชีวิตคงโชคดีมาก ใครกันที่กำลังดูหมิ่นเจ้าหญิง แปลกจัง ไม่มีใครพูดอะไร เสียงที่ดูหมิ่นเจ้าหญิงนี้ มาจากที่ไหนกัน กู้ฟางอี้คนนี้ ในหัวเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ถึงแม้แต่กับองค์หญิงหกยังคิดเกินเลย ช่างกล้าจริงๆ มองข้ากันทำไม ต้อนรับองค์หญิง เกี่ยวอะไรกับฉัน เรื่องอะไรเนี่ย เป็นเสียงของเขา แต่คนนี้ไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ฉันกลับได้ยินเสียงของเขา หรือว่านี่เป็นเสียงในใจของเขา ท่านเซิน คนนี้เป็นคนของตระกูลเซินหรือเปล่า ดูเหมือนจะเป็นคนที่ดูดีทีเดียว กราบทูลเจ้าหญิงคนผู้นี้ชื่อกู้ฟางอี้ มีความรู้ความสามารถ ข้าเพิ่งรับเขาเข้ามาในจวนตระกูลเซิน ให้เป็นผู้จัดการส่วนตัว ผู้จัดการบ้านกู้ฟางอี้ ขอคารวะเจ้าหญิง อืม โอ้ แค่คนรับใช้ในบ้านตระกูลเซินเหรอ หญิงงามที่งดงามถึงเพียงนี้ น่าเสียดายที่ต่อมาองค์ชายหนิงก่อกบฏสำเร็จ องค์หญิงหกถูกกักขังไว้ เหมือนสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ให้พ่อและลูกชายขององค์ชายหนิงล่วงเกินและดูถูก สุดท้ายถูกแขวนไว้ที่ประตูเมือง สิ้นใจแล้ว ไม่เห็นคุณค่า น่าสงสารจริงๆ กล้าดูหมิ่นองค์หญิง ช่างบังอาจนัก เขาบอกว่าองค์ชายหนิงคิดกบฏ แต่องค์ชายหนิงคือ เจ้าชายต่างแซ่เพียงองค์เดียวของแคว้นหนานฉี เมื่อยังหนุ่มทำผลงานโดดเด่น ช่วยพระบิดากู้คืนชายแดน จะเป็นกบฏได้อย่างไร แต่คนนี้มั่นใจมาก เรื่องนี้สำคัญมาก ไม่อาจไม่ระวัง ข้ามีความเคารพต่อเจ้าหญิงมาก ไม่มีการไม่เคารพเลย หาหลิง ข้าก็เป็นคนที่ชื่นชมผู้มีความสามารถ กู้ฟางอี้ ข้ามองเจ้า แล้วรู้สึกถูกชะตาอยู่ไม่น้อย เดี๋ยวข้าจะถามเจ้าสักสองสามคำถาม ข้าน้อยไม่มีความสามารถ เกรงว่าอาจจะตอบไม่ได้ทั้งหมด เจ้าหญิง ไม่เป็นไรแค่พูดคุยกัน เจ้าหญิงโปรดช้าก่อน คนผู้นี้มาที่มาไม่ชัดเจน เกรงว่าอาจมีเล่ห์กล ข้าเพิ่งได้รับข่าวบางอย่าง ตระกูลเซินมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยว่าอาจร่วมมือกับศัตรู บางทีวันนี้ ตระกูลเฉินได้วางแผนกับดัก เพื่อจับตัวองค์หญิง และฉวยโอกาสก่อกบฏ ซูอวีเจ้าพูดอะไรนะ องค์หญิง ตามข่าวที่ข้าได้รับมา ตระกูลเฉินกำลังวางแผนก่อกบฏ ตอนนี้บ้านตระกูลเซินยังซ่อนกบฏอยู่ พวกเขาได้ตัดสินใจแล้ว ที่จะกบฏต่อหนานฉีของข้า มีเรื่องเช่นนี้จริงหรือ เจ้าอย่าพูดเหลวไหล เรามีหลักฐาน เรามีหลักฐาน กรุณาพูดให้ชัดเจน ตระกูลเซินของข้า เมื่อไหร่ที่คิดจะกบฏ ทุกคนในตระกูลเซินของข้า ความจงรักภักดีต่อฮ่องเต้ ฟ้าดินเป็นพยานได้ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นพยานได้ นั่นคือ ท่านกำลังกล่าวหาข้าอย่างไร้เหตุผล บิดาข้าคือผู้มีชื่อเสียง ในฐานะข้าราชการที่ซื่อสัตย์ เขาจะกบฏได้อย่างไร องค์หญิงโปรดทราบ พวกเราจงรักภักดีต่อพระจักรพรรดิ ไม่มีความคิดที่จะกบฏเลย ตั้งแต่โบราณ สิ่งที่หลอกลวงที่สุดมักดูเหมือนจริง ความจงรักภักดีที่แท้จริงมักดูเหมือนทรยศ องค์หญิง ใครคือผู้ภักดี ใครคือกบฏ ภายนอกนั้นอาจมองไม่ออกอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คนอย่างเซินอูหยา ดูเหมือนภายนอกจะซื่อสัตย์ภักดี แต่ภายในต้องชั่วร้ายอย่างแน่นอน ห้ามใส่ร้ายพ่อของข้า หนิงฉุยปิง เจ้ารู้หรือไม่ การใส่ร้ายข้าราชการในราชสำนักเป็นความผิดหรือไม่ คุณมีหรือไม่ หลักฐานการกบฏของตระกูลเซิน ถ้าคุณมี ไม่ว่าตระกูลเซินจะทำคุณประโยชน์ให้กับราชสำนักมากเพียงใด ราชสำนักจะลบพวกเขาออกไป เนื้อเรื่องจริงๆแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางนี้ ตระกูลเฉินตกอยู่ในอันตราย คนของวังหนิงเตรียมหลักฐานไว้แล้ว กู้ฟางอี้ ต่อไปจะทำยังไง รีบพูดออกมาสิ ฉันควรจะช่วยตระกูลเซินดีไหม ถ้าตระกูลเซินล่มสลาย ฉันก็จะทำภารกิจของตระกูลเหนียนไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะช่วยล่ะก็ยุ่งยากเกินไปแล้ว จะพาฉันเข้าไปเกี่ยวด้วยไหมเนี่ย ดูเหมือนว่ากู้ฟางอี้ยังไม่มีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเซิน คิดจะไปอย่างเดียว กู้ฟางอี้ เธอจริงๆแล้วจะไม่สนใจตระกูลเซินของเราเลยหรือ กู้ฟางอี้พูดว่าอะไร ตระกูลหนิงได้เตรียมตัวไว้แล้ว ตั้งใจจะทำร้ายตระกูลเซิน ฉันไม่สามารถทำให้พวกเขาระแวงได้ ต้องดูก่อน ว่าหนิงฉุยปิงจะทำอย่างไร ท่านหนิง ท่านพูดแบบนี้ มีหลักฐานหรือไม่ แน่นอนว่ามี องค์หญิง หลักฐานในตอนนี้อยู่ในมือของข้าแล้ว เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าตระกูลเซินมีความคิดกบฏมานานแล้ว เมื่อวานนี้สายลับของวังหนิงอ๋องของข้าสืบพบว่าตระกูลเซินซ่อนกบฏไว้จึงแอบติดตามไปอย่างลับๆและลอบเข้าไปในตระกูลเซินตั้งใจจะสืบหาความจริง แต่ใครจะรู้ว่าถูกเปิดเผยตัวตนจนต้องปะทะกับพวกกบฏก่อนตายยังฆ่าพวกมันไปได้หลายคนและปล่อยนกพิราบสื่อสารเพื่อส่งข้อความ นี่ พวกเราถึงได้รู้ ถ้าข้าเดาไม่ผิด พวกที่สมคบกับตระกูลเซิน ศพของกบฏเหล่านั้นตอนนี้ยังอยู่ที่สวนหลังบ้านของตระกูลเซินพวกเขา ยังไม่มีโอกาส จัดการทิ้ง อย่าพูดจาเหลวไหล นั่นมันชัดเจนว่าเป็นนักฆ่ามีคนส่งมาเพื่อสังหารนักฆ่าของตระกูลเซินอย่ามาโยนความผิดให้คนอื่น องค์หญิงทำไมตอนนี้ไม่ให้ตระกูลเซินนำศพของพวกโจร มาที่นี่ เราจะได้เผชิญหน้ากันเพื่อไม่ให้ตระกูลเซินปฏิเสธหมิงฉุยปิงคนนี้เจ้าเล่ห์เกินไป เขาน่าจะวางแผนอะไรไว้กับพวกนักฆ่าตั้งแต่แรกแล้วแต่ในเนื้อเรื่องเดิมมันไม่มีปรากฏนี่นาอ้อฉันเข้าใจแล้วเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อคืนตอนที่มีการลอบสังหารแล้วดังนั้นจึงไม่มีทางมาถึงที่นี่เมื่อวานตอนที่ข้าตรวจสอบศพก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเลยคนของจวนหนิงอ๋องพวกเขาทำอะไรบางอย่างกันแน่เซินอูหยา เจ้าปล่อยให้คนนำศพออกมาเถอะจะได้ทำการเผชิญหน้า ครับ คนมา ครับ ตอนนี้คุณสามารถแสดงหลักฐานได้แล้ว เจ้าหญิงโปรดดู จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฉีใต้โง่เขลาและไร้คุณธรรมแผ่นดินกำลังจะวุ่นวายผู้มีความตั้งใจควรรวมตัวกัน โค่นล้มการปกครองที่โหดร้ายสังหารจักรพรรดิที่โง่เขลาสถาปนาราชวงศ์ใหม่ช่วยเหลือประชาชนจากความทุกข์ยาก บังอาจ นี่คือการดูหมิ่นราชสำนักดูหมิ่นพระบิดาจดหมายฉบับนี้มาจากไหนใครกล้าบังอาจขนาดนี้ ท่านเซิน ขอถามเนื้อหาในจดหมายฉบับนี้เป็นการกบฏหรือเปล่า จดหมายฉบับนี้ช่างเป็นการกระทำที่อุกอาจแน่นอนว่าเป็นการกบฏเซินอูหยา จดหมายฉบับนี้มาจากตระกูลเซินของพวกเจ้าเธอยังอยู่ที่นี่ทำตัวเหมือนเจ้าหญิงไปทำไมคิดว่าไม่มีใครรู้เรื่องนี้เหรอวันนี้ฉันจะเป็นตัวแทนของคุณชายหนิงเพื่อเปิดโปงความจริงของตระกูลเซินให้ทุกคนได้เห็นตระกูลหนิงเล่นงานได้โหดจริงๆโยนข้อหากบฏใส่หัวคนอื่นแล้วคอยดูสถานการณ์ต่อไปฉันยังพอช่วยอะไรได้อยู่ไหม ตระกูลเซินยังล้มไม่ได้ตอนนี้ไม่งั้นภารกิจของบ้านฉันคงพังหมดความฝันของฉันที่จะเป็นนักดาบเทพ งานของคนรับใช้คืออะไรเขามาทำงานที่บ้านตระกูลเฉินหรือว่าเขามีแผนการอื่น